อ่ะมาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK นะ วันนี้เราก็อยู่กันใน ARK Prometheus ใน part ที่ 2 กันแล้วนะ ก็สืบเนื่องมาจากมีคอมเมนต์หนึ่ง บอกว่า แผนที่ที่ผมเล่นนะ มันเป็นแผนที่ทะเลทราย มันไม่มีทะเลครับ บอสบางตัวมันจะไม่เกิดนะ ผมก็เลยทำการย้ายแผนที่ครับ ก็มาเล่นในแผนที่แร็กนาร็อกนะ ก็ คงไม่มีปัญหาหรอกมั้งนะ เพราะว่าแผนที่ มันค่อนข้างจะครบเครื่องนะ ก็ที่หายไปหลายวันก็ ไม่ได้ไปไหนครับ ได้แต่ฟาร์มนะ ก็ฟาร์มของมาทำบ้าน แล้วก็ ฟาร์มของมาทำแปลงดอกไม้นะ อันนี้เป็นแปลงพืชครับ แล้วก็ แปลงดอกไม้อยู่ข้างล่างนะ เนี่ย คือเราต้องรีบทำครับ เพราะว่ามันใช้เยอะมากเลยนะ บ้านก็เป็นบ้านเหลี่ยมนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ คือดอกไม้เราสามารถเก็บได้แล้วครับ เนี่ย 170 อันนะ ผ่านไปกี่วันอะ5 วัน คือปลูก 2 วันในเกมอะมันถึงจะออกให้เราเก็บนะ แล้วก็ผมไปหาของ อย่างหนึ่งครับ เป็นของมอดนะ มันก็คืออันนี้ครับ prome fruit นะ คือหายังไงก็หาไม่เจอครับ คือผมไม่รู้มันหาจากไหนอ่ะ คือไปฆ่าไดโนเสาร์ของตัวมอดแล้วนะ มันก็ไม่ได้ครับ คือไปตามติด ชีวิตไอ้เจ้าโดโด้อะ แล้วให้มันฆ่ากันเองนะ แล้วเราก็ลงไปเก็บของครับ เนี่ย มันก็ได้เกราะมาอยู่นะ ได้มา2 อัน ผมยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย แล้วก็ prome fruit นะ คือนี่ครับ เสียเวลาไปอีกโห2 วันอะ วันหนึ่งมั้ง นี่ครับ คือเนี่ย ถ้ามันจะมีนะ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นไอ้ตัวฟาร์มครับ ผมไปดำน้ำหาไข่มุกดำนะ แล้วก็ไข่มุกขาว มา craft อิเล็กทรอนิกส์ครับ ส่วนโพลิเมอร์ก็ไปเอาจากตั๊กแตนนะ อันนี้เหล็กได้หรือยังเนี่ย ได้แล้วครับ คือให้เราเนี่ย ให้เราทำเตาเนี่ย เตาเผาของมอดนะ มันจะเผาเหล็กไวมากเลย คือถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้ผมก็หมดปัญญาแล้วนะ เพราะว่าจำได้ว่าไอ้ตัวนี้ มันเป็นตัวฟาร์มครับ <coughs> Strider เนี่ยนะ มาเอง คืออันนี้มันหายากมากเลยอะ <coughs> ยังเจ็บคออยู่แล้วเนี่ย แม่เจ้า เนี่ยครับ ทำไมเราถึงทำแปลงดอกไม้ คือมันใช้ดอกไม้เยอะมากเลยนะในการทำยาสลบ นี่อันนี้คือ ได้มาจากรังบีเวอร์นะ มาดิเอง ไป จะได้ไหมวะเนี่ยไอตัวเนี้ย ผมจำได้ของอานุกิหรือเปล่าวะที่มันเป็น ตัวแบบนี้แล้วมันเป็นตัวฟาร์มอ่ะ คือผมไปลองหาแล้วนะมันไม่เจอ มันน่าจะเป็นไอตัวนี้แหละผมว่านะ นี่ลองดิ <coughs> ไปที่อื่นดีไหมเนี่ย โหเดินไวมากเลย ไปตรงเสาสีฟ้าดีกว่าวะ เอา เสาสีฟ้านะ อันไหนวะเนี่ย อันแรกอะ ผมว่าถ้าไม่มีตัวนี้ก็คือ ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้นะ โอ้จริงด้วยว่ะ เดี๋ยวลองยิงดิเอง ไม่เห็นได้อะไรเลยเลยวะ เดี๋ยว ตัวฟาร์มธรรมดานี่หว่า แล้วทำยากมากเลยนะไอ้หมอเนี่ย อ๋อบอกว่าโคตรยากเลยอะ damage movement speed น้ำหนัก 25,000 โหขึ้นไปอย่างไวเลย เห็นเลือด แล้วก็ damage ได้แต่ดอกไม้ว่ะอะไรวะเนี่ย <coughs> แล้วผมจะไปหาจากไหนวะ เอายังไงวะเนี่ย ได้แต่เหล็ก กด C กด กด X กด C เชี่ยแล้วไง <laughs> แล้วหาจากไหนวะเนี่ย ยังไงวะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ไหนก่อนเมล็ดอ่ะ เบอร์รี่อ่ะโอ้โหชิบหายแล้วจ้า แอทริกริงรีสอร์ท แม่งเองไม่บอกอะไรเลยแม่งเอ้ยใครจะไปรู้วะเนี่ย ตัวนี้ก็หาจากไหนวะ น้อง เอาแต่ฟาร์ม อย่างน้อยได้ดอกไม้ก็ยังดีว่ะ คือมันไม่ใช่อะครับ คือถ้าไม่มีเราจับตัวของมอดไม่ได้นะเนี่ย เหล็กนี่เต็มเลย อันนี้ทำไงวะเนี่ย right click Text disease box โอ้โหกูจะทำยังไงวะ บอกพี่หน่อยเอานี่ไง โอ้โหมันสุ่มนี่หว่าดูดิ ได้มาอันเดียวเนี่ยนะ <laughs> แม่งยิงแทบตายแม่ง เอาละได้มาแล้วว่ะ2 อัน นี่ไง โอ้โหมันจะยากเกินไปไหมวะเนี่ย โอ้โหแค่ทำหุ่นไอตัวนี้แม่ง อิเล็กทรอนิกส์นี่เลยนะทำยากอะ ต้องไปหาไข่มุกสถานเดียวเลยอะ ขอเยอะๆเอง ใช้เป็นร้อยเลยนะเอง ได้มา3 อันอะ โอ้แม่งต้องยิงไปเรื่อยๆนี่หว่า มันสุ่มเกิดนี่หว่า หรือเปล่าวะเนี่ย หิวน้ำ เน้นเลือดไปเลย ไถป่าแม่ง <laughs> โอ้ใครจะไปรู้วะ แม่งไม่มีบอกอะไรสักอย่างเลยอะ แม่งหาให้ตายก็ไม่เจอ ยากไปครับผมว่านะ แค่ทำให้หุ่นนี้ก็ยากมากเลยอะ คือดีนะที่เราย้ายจากนู่นมานี่ โอ้ถ้าไม่มีนี่คือต้องไปไล่ฆ่าไอ้ตัวเทค แบบพันละวันเลยอะ ไหนอะเมล็ดอะ เฮ้ยขอเยอะๆหน่อยดีเอง สุ่มเหรอวะเนี่ย หรือว่าไงวะเนี่ย เอาไม่ได้แล้วไปไหนหมดอ่ะ มันสุ่มจริงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> พี่น้อง ทำไมเงียบเชียบอย่างนี้วะเนี่ย เอาแม่ง อะไรครับนี่ อะไรก่อน ระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็ไม่มีเหรอ แล้วได้3อันจริงนะเนี่ย อะไรของมึงวะเนี่ย แม่งเอ้ย ยิงไปเลยครับ ยิงแบบมั่วๆครับ เอาเหล็กไปด้วยวะ โอ้โหของไม่ขาดแล้วครับของไม่ขาดแล้ว คือถ้าทำไอ้ตัวนี้มันก็คุ้มอยู่นะ คือแม่งได้ของเยอะมากเลยอะ ดูดิ คือดีนะที่คิดออกอะ ว่าไอ้ตัวนี้มันเพราะว่าเราเคย เล่นมาก่อนอะ ตอนแผนที่อนุกิอะ อานานุกิรีบอร์นหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดอะ ไป หมด ยิงอีกเดเอง เอ้ยได้อีกอันหนึ่ง โอ้โห แล้วไม่ง่ายเลยนะกว่าจะได้เมล็ดมันอะ4อันนี้ไม่พอแน่ว่ะ ขอเป็น10อะ ขอสัก10อันหน่อยนี่เอง ฟาร์มไปดิ ในป่านี่มีไหม อุ้ยได้มาอีก2 3อัน ได้มาเยอะๆเลย โอ้โห4อัน7อันแล้วครับ เร็ว ขออีก3อันอะ แล้วเราต้องไปหาปุ๋ยอีกนะเนี่ย ไปจับไอ้ด้วง ไอ้ด้วงน่าจะอยู่ ตรงไหนวะ ภูเขาไฟอ่ะ แถวนั้นน่าจะมี ไม่งั้นก็ไปจับไดโนเสาร์มานะปั๊มอึเอา ภาพ ครบหรือยังเอง อีกอันเดียวขออีกอันเดียว เดี๋ยวขออันเดียว แม่งเอ้ยอย่าไปเจอไอ้มนุษย์ก็พอนะ ไหนอะ เมื่อไหร่จะได้ครับเมื่อไหร่จะครบ ขอ10อันอะ10แปลง What? ไม่เจอแล้วครับ หมด เอ้ยครบพอดี กลับเลย 10 อัน โอ้โหแม่เจ้าโคตรยากเลยอะ ทำหุ่นก็ว่ายากแล้วนะ โอ้โหมาหาเมล็ดแม่งโคตรยาก เอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุก เดี๋ยวเองอย่ายิงแถวนี้ดิ โอ้ยหามึง คนเขาอุตส่าห์เว้นไว้ ทำอันนี้ว่ะ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ หิน ไม้แทสครบหมดเลย โอ้โหได้แม่งอย่างเยอะ10 อัน 15ดีกว่าวะ เผื่อไว้ ได้ดอกไม้มาอีก100 กว่าได้อันนี้มา10,000 อัน ได้เหล็กมาอย่างเยอะเลย เดี๋ยวเอาไปเผาไว้เหล็ก อ่ะ ก็คงประมาณนี้แหละนะ กับการหาเบอร์รี่ ก็ เราต้องรอมันโตอีก2 วันอะ2 วันในเกมนะ คิดว่างั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าของมอดมันจะโตไวหรือเปล่า อ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะ สำหรับการหา เมล็ด prome fruit นะ